ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 639 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตตุสาสเนนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตตุสาสเนนัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิพลุสวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปปราปะเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวัฏมากศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบท10งดเว้นจากอกุศลกรรมบท10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่และคงได้มอบกายถวายชีวิตบูชาไว้ในพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งเรานั้นก็ต้องทำทุกวันและเป็นประจำสม่ำเสมอการถวายความนอบน้อมนั้นก็ควรจะมีข้อมูลต่างๆมากพอสมควรนะคะดังจะสาธยายให้ฟังดังนี้ขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าขอนอบน้อมพระมหากรุณาและพระมหาปัญญา ทรงถึงความเป็นธรรมราชาด้วยพระปัญญา ทรงแบ่งปันธรรมะด้วยพระกรุณา ทรงเบื่อหน่ายในสังสารทุกข์ด้วยพระปัญญา ทรงอดทนสังสารทุกข์ด้วยพระกรุณา ทรงกำหนดรู้ทุกข์ของผู้อื่นด้วยพระปัญญา ทรงปรารถนาการบำบัดทุกข์ของผู้อื่นด้วยพระกรุณา ทรงมุ่งพระพักตร์สู่การปรินิพพานด้วยพระปัญญา ทรงบรรลุพระนิพพานด้วยพระกรุณา ทรงสำเร็จความเป็นพระพุทธเจ้าด้วยพระปัญญา ทรงสำเร็จพระพุทธกิจด้วยพระกรุณา ทรงมุ่งพระพักตร์สู่สังสารวัฏด้วยพระกรุณา ทรงหาความยินดีในสังสารวัฏด้วยพระปัญญา ทรงยังสัตว์อื่นให้หมดภัยด้วยพระกรุณา ทรงหมดภัยเองจากสัตว์อื่นด้วยพระปัญญา จากคัมภีร์วิสุทธิมรรค ซึ่งการที่เรามาศึกษาพระสัทธรรมนั้นก็เป็นพระธรรมอันประเสริฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เรานั้นต้องหมั่นระลึกบ่อยๆ อันเป็นเครื่องปลื้มใจและเป็นเครื่องกำจัดตัณหามานะและทิฏฐิ เพราะในการปฏิบัตินั้นจะได้รู้ชัดว่าเราไม่ใช่เป็นผู้ปฏิบัติ แต่การปฏิบัติที่เกิดขึ้นจะสำเร็จก็ตาม ไม่สำเร็จก็ตาม นั้นอาศัยพระธรรมคำสอน ซึ่งต้องอาศัยปัจจัยแวดล้อมมากมายเหลือเกินนะคะ ดังที่ได้กล่าวไปหลายตอนแล้ว นั้นก็คือเรื่องที่เรานั้นจะต้องมุ่งทำความเข้าใจให้ชัดเจน ซึ่งในขณะนี้ก็เป็นเรื่องของการปรุงแต่งกุศล ให้เกื้อกูลต่อการเข้าถึงอานาปานสติ จนเข้าถึงอุปจาระและอัปปนา ซึ่งสมาธิที่เกิดขึ้นจากการเจริญอานาปานสตินั้นสามารถก้าวไปถึงฌานที่สี่ได้นะคะ แต่ต้องเป็นไปตามลำดับนั้นเอง ซึ่งจริงๆแล้วเราก็ควรจะเรียนรู้ในพระธรรมหมวดต่างๆ ที่เกื้อกูลต่อการประพฤติธรรม ไม่ว่าจะเป็นไปในสมถะหรือวิปัสสนา แต่ในการที่จะก้าวไปถึงในลำดับนั้นเนี่ย เราเป็นคฤหัสถ์กันเป็นส่วนใหญ่ สิ่งที่ต้องผ่านความรู้ความเข้าใจ ซึ่งพูดบ่อยมาก นั้นก็คืออนุปุพพิกถา 5 ประการ อันเป็นเรื่องธรรมะที่กล่าวตามลำดับในธรรมเทศนา ที่แสดงเนื้อความลุ่มลึกลงไปโดยลำดับเพื่อขัดเกลาอัธยาศัยของผู้ฟังให้ประณีตขึ้นไปเป็นขั้นๆ จนพร้อมที่จะเข้าสู่ในส่วนของปรมัตถธรรม ซึ่งจะต้องอาศัยการเจริญจิตและเจริญปัญญา จะอาศัยการเจริญปัญญาอย่างเดียวไม่ได้ หรือจะอาศัยการเจริญจิตแต่เพียงอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะ ด้วยเหตุนี้จึงเป็นสิ่งที่เกื้อกูลในกันและกัน และก้าวไปสู่ความบริบูรณ์พร้อมในมรรคปัญญาค่ะ ซึ่งในอนุปุพพิกถานั้นก็กล่าวไปหลายครั้ง ก็จะกล่าวหัวข้อ 5 หัวข้อ คือ 1. เรื่องทานกถา อันเป็นเรื่องของทานในการสละเผื่อแผ่แบ่งปัน โดยเฉพาะในการสละกิเลสภายใน 2. ศีลกถา การกล่าวถึงการประพฤติที่ถูกต้องดีงามนะคะ จะเป็นจารีตศีลหรือวารีตศีลก็ตาม 3. สัคคกถา ก็คือเรื่องของความสุขความเจริญ หลังจากที่อาศัยการเจริญกุศลศีลและกุศลทาน จึงจะก้าวไปสู่ความสุขความเจริญในสวรรค์ และข้อ 4 คือกามาทีนวกถา เรื่องโทษแห่งกาม กล่าวถึงส่วนเสียและข้อบกพร่องของกาม พร้อมทั้งผลร้ายที่สืบเนื่องมาแต่กาม อันไม่ควรหลงไหลหมกมุ่นมัวเมา จนถึงรู้จักที่จะหน่ายถ่ายถอนตนออกมาได้ ในข้อ 5 เนกขมานิสังสกถา เรื่องอานิสงส์แห่งความออกจากกาม กล่าวถึงผลดีของการไม่หมกมุ่นเพลิดเพลินติดอยู่ในกาม และให้มีฉันทะที่จะแสวงหาความดีและความสุขอันสงบที่ประณีตยิ่งขึ้นไปกว่านั้น ซึ่งเราก็คงตอบคำถามในข้อมูลเหล่านี้ได้นะคะว่าข้อไหนคะที่เรากำลังศึกษาและประพฤติอยู่ ในเรื่องทานกถา หากเมื่อไหร่ที่จะมีการเสียสละแล้ว เรากระทำได้ง่าย แต่การตั้งความเข้าใจนั้นต้องมีสัมมาทิฏฐินำหน้านะคะ ว่าทานกุศลเหล่านี้เป็นไปเพื่อปรุงแต่งกุศล และไม่มีเราอยู่ในการกระทำนั้น แต่ปรุงแต่งกุศลเพื่อให้จิตนั้นผ่องใสในการที่จะศึกษาพระสัทธรรมลำดับต่อไปหรือปฏิบัติตามในพระธรรม ในข้อ 2 ก็เช่นกัน ความดีงามเหล่านี้เป็นความไม่เบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น เป็นเรื่องนำมาซึ่งความไม่เดือดร้อนใจ และในข้อ 3 นั้นเป็นผลอันเกิดจากข้อ 1 และข้อ 2 ซึ่งเราก็ต้องรู้ความจริงนะคะ เพราะหากเป็นคนไม่ยอมรับรู้ความจริงอะไรแล้ว แสดงว่าปล่อยให้โมหะครอบงำ แล้วเราจะเจริญกรรมฐานหรือธรรมะเพื่อจะออกจากวัฏฏะนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ ต้องรู้ในหมวดธรรมต่างๆทำความเข้าใจให้ชัดเจนในข้อ4นั้นเป็นเรื่องของการรู้จักโทษในกามคุณเราเมื่อเห็นโทษในกามคุณจึงเจริญกรรมฐานในสมถะใช่ไหมคะเพราะสมถะนั้นเป็นเป้าหมายหลักของการกำจัดนิวรณ์ซึ่งเป็นเรื่องที่เราติดข้องอยู่ในนิวรณ์ทั้งห้าเพราะกามนั้นล่ะเป็นปัจจัยทำให้มีความพึงพอใจเมื่อไม่ได้ดั่งหวังก็มีโทสะเมื่อหมุนไประหว่างโลภะโทสะบ่อยๆก็เป็นเหตุแห่งถีนมิทธะเมื่อรู้สึกตัวขึ้นมาก็จะเกิดความฟุ้งซ่านรำคาญเพราะในการตั้งเป้าหมายในชีวิตเพื่อออกจากทุกข์แต่มามีความง่วงซึมเกิดขึ้นความฟุ้งซ่านความเดือดร้อนใจก็เกิดขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่จะรู้กันได้โดยง่าย รวมทั้งเมื่อมีปัญหาไม่สามารถจะก้าวไปสู่ธรรมะที่ประสงค์จะประพฤติในปฏิปทานั้นๆจะเป็นเรื่องของอานาปานสติจะเป็นเรื่องของธาตุกรรมฐานจะเป็นเรื่องของอนุสติ10หรือพรหมวิหารเหล่าใดเหล่าหนึ่งก็ตามก็จะทำให้เกิดวิจิกิจฉาลังเลสงสัยขึ้นมาว่าเอ๊ะพระธรรมหมวดนี้มีจริงหรือเปล่าในยุคนี้ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาใหญ่สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมที่ไม่มีศรัทธาตั้งมั่นในตถาคตโพธิศรัทธาด้วยเหตุแห่งการที่ไม่รู้เหตุรู้ผลในการประพฤติให้เป็นไปตามลำดับซึ่งได้ศึกษากันไปแล้วนะคะว่าลำดับของการที่จะต้องปรุงแต่งให้นิวรณ์ค่อยๆลดลงนั้นจะต้องย้อนไปดูเหตุและผลซึ่งจะมีการสืบเนื่องกันไปจึงต้องจดจำในธรรมะสองหมวดเป็นอย่างน้อยนะคะที่กล่าวไปแล้วตั้งแต่การคบหาสัตบุรุษฟังพระสัทธรรมย่อมเป็นปัจจัยแก่ศรัทธาศรัทธาย่อมเป็นปัจจัยแก่โยนิโสมนสิการโยนิโสมนสิการย่อมเป็นปัจจัยแก่สติสัมปชัญญะสติสัมปชัญญะย่อมเป็นปัจจัยแก่อินทริยสังวรอินทริยสังวรย่อมเป็นปัจจัยแก่สุจริตสามสุจริตสามย่อมเป็นปัจจัยแก่สติปัฏฐานสี่ซึ่งขณะนี้หมวดหนึ่งก็คือกายคตาสติอันเป็นอานาปานสติที่เราร่วมกันศึกษาซึ่งไม่ใช่ของง่ายเป็นข้อที่ห้าใช่ไหมคะนั้นก็คือเนกขัมมะเพื่อออกจากกามคุณ ซึ่งเป็นสิ่งที่เรานั้นเนี่ยขวนขวายเพื่อจะออกจากกามคุณเพราะเห็นโทษโดยการที่ทรงแสดงไว้ในกามาทีนวกถานั้นเองและโทษแห่งกามอีกมากมายในพระสูตรต่างๆเพราะเหตุที่เรานั้นเกิดในกามคุณเป็นส่วนใหญ่ในสังสารวัฏการติดข้องในกามจึงเป็นเรื่องปกติและการไม่ได้ศึกษาพระสัทธรรมจึงเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจว่า โทษแห่งสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเหล่านี้เป็นเหตุนำมาซึ่งวัฏทุกข์ซึ่งเป็นความเร่าร้อนในสังสารวัฏ เมื่อเราศึกษาและปรุงแต่งอานาปานสติในขณะนี้เราพูดถึงว่าในการบรรลุอัปปนาสมาธิจนถึงที่สุดแล้วนั้นหมายถึงว่าได้ฌานหนึ่งแล้วนะคะจึงเป็นการกล่าวว่าขณะนี้เริ่มมีอินทรีย์ห้าแล้วแต่ก่อนจะได้ฌานจิตนั้นเขาเรียกว่าการปรุงแต่งกุศลต่างๆเท่านั้นเองนะคะไม่ใช่เป็นไปในหมวดของอินทรีย์ห้าหรือในหมวดของโพชฌงค์เจ็ดอันเป็นหมวดที่อยู่ในโพธิปักขิยธรรม37ประการนะคะ ส่วนในเรื่องของการที่พระองค์ตรัสเอาไว้ว่าสมาธิกับปัญญาสม่ำเสมอกันจึงจะบรรลุโลกิยะอัปปนาสมาธิได้พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เจริญทั้งสมถะและวิปัสสนาเพราะโลกุตระอัปปนาสมาธิจะสำเร็จได้ต่อเมื่อสมาธิกับปัญญาสม่ำเสมอกันและได้ศึกษากันไปแล้วนะคะว่าเมื่ออินทรีย์ห้าตัวใดตัวหนึ่งยิ่งหย่อนย่อมเป็นปัญหาต่ออินทรีย์ห้าอื่นๆที่เหลือเว้นที่ยังไม่ได้กล่าวคือตัวสติค่ะส่วนสตินั้นมีกำลังมากในอินทรีย์ห้าทุกประการยิ่งดีเพื่อปรับสมดุลแห่งศรัทธากับปัญญาสมาธิกับวิริยะและสมาธิกับปัญญาสติจึงจำปรารถนาในทุกกิจเพราะสติต้องรักษากุศลจิตให้พ้นจากการตกไปในความฟุ้งซ่าน ด้วยการยิ่งเกินของวิริยะเป็นหลักซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งสิ้นนะคะเพราะบางท่านนั้นมุ่งเป้าหมายเพื่อการจะได้ฌานจิตบ้างมุ่งเป้าหมายเพื่อจะได้แสงตามที่ผู้อื่นได้บ้างไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่านี้คือมหากุศลใหญ่ที่จะได้ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนซึ่งสัมมาทิฏฐิเหล่านี้จะต้องหมั่นยกขึ้นเป็นประจำว่านี้เกิดจากเหตุปัจจัยทั้งสิ้นและหากบกพร่องตรงไหนก็ต้องย้อนกลับไปดังที่กล่าวบ่อยๆนะคะ ส่วนในแง่ของความเกียจคร้านก็เกิดขึ้นด้วยความยิ่งเกินของสมาธิอันเป็นฝ่ายเกียจคร้านสติจึงเป็นตัวที่จำปรารถนาในอินทรีย์ห้าทุกประการเหมือนเกลือป่นนะคะที่แสดงเอาไว้ว่าจำปรารถนาในกับข้าวทุกชนิดและเหมือนอมาตย์ผู้ชำนาญในกิจทั้งปวงจำปรารถนาในราชกิจทุกอย่างด้วยเหตุนี้พระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวไว้ว่าก็แหละสตินั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่าจำปรารถนาในกรรมฐานทุกอย่างเพราะเหตุไรเพราะสติเป็นสรณะและเป็นเครื่องตามรักษาแก่ภาวนา สติช่วยให้จิตบรรลุสภาวะอันสูงพิเศษที่จิตไม่เคยได้บรรลุหรือรู้จักมาก่อนเว้นจากสติแล้วหาเป็นไปได้ไม่ที่จิตจะได้บรรลุคุณธรรมวิเศษสูงกว่าสามัญใดๆสติอารักขาจิต มิให้เฉยไฉจากอารมณ์กรรมฐานเพราะอะไรคะเพราะตัวสตินั้นเป็นตัวทำหน้าที่ดึงอารมณ์กรรมฐานให้จิตและปัญญาได้พิจารณาอยู่ในอารมณ์กรรมฐานนั้นเพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติที่ได้กำหนดรู้คุณสมบัติของสติด้วยปัญญาญาณจะเห็นว่าสติมีการอารักขาทั้งอารมณ์กรรมฐานและภาวนาจิตนะคะสองอย่างนะคะ 1. อารักขาอารมณ์กรรมฐาน 2. ภาวนาจิตที่หมุนไปเป็นอาการปรากฏเว้นจากสติแล้วการยกจิตจากความหดหู่ซึมเศร้าและการข่มจิตจากความฟุ้งซ่านหาเป็นไปได้ไม่ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าสติจำปรารถนาในกิจทุกอย่าง ดังที่เราเคยได้ยินกันใช่ไหมคะว่าสติสัพพัทธปัตถิยาสติจำปรารถนาในที่ทั้งปวง ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน ด้วยสัจจะวาจานี้หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ